สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ Big Sister ได้มีโอกาสมาอยู่กับ P'John ของเรา
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณต้น
พี่จอน P'John เป็นใครมาจากไหนยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมคำถามยาวเลยนะครับก็เป็นคนไทยมาจากเมืองไทยนี่แหละครับ
ค่ะ
อ่ามาเริ่มต้นทำมาหากินที่ประเทศออสเตรเลียนี่แหละครับผมอ่า
อ้อ เดี๋ยวเป็นคนไทยมาจากไหนยังไงแบบว่าเป็นคนมาจากไหนคะเมืองไทย
อ่าพื้นพื้นเพเป็นคนอุดรครับเป็นคนอีสานอ่าก็มาตั้งแต่อายุสิบแปด
อ่า สิบแปด
ครับผม อ่า
สิบแปดนี่มาทำมาเรียนหรือว่ามาทำอะไรคะ
คือจริงก็ก็ต้องมาเรียนนะครับโดยโดยวีซ่าของที่นี่ที่ที่จะมาได้แล้วมาทำงานได้ก็ต้องเป็นวีซ่านักเรียนมาแต่จริงๆทางบ้านไม่ได้มีฐานะร่ำรวยพอที่จะส่งลูกมาเรียนได้นะครับ
อ่า อ้าว
อ่า
แล้ว
คือที่บ้านเนี่ยฐานะค่อนข้างจะยากจนด้วยซ้ำอ่าแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอายุสิบแปดเราเกเร
อืม อ้าว
อ่าติดเพื่อนติดการพนันรวมกลุ่มเป็นแก๊งตีกันอะไรเงี้ยแม่ก็มองเห็นอนาคตว่าถ้าอยู่เมืองไทยอนาคตมีสองอย่าง
อ่า แย่แน่
ถ้าเกิดไม่โดนเขาตีตายก็ไปตีเขาตายแล้วติดคุก
อ้าว
แม่ก็เลยหาวิธีส่งให้ให้แยกออกจากกลุ่มเพื่อนเพราะว่าตอนนั้นจะติดเพื่อนมาก
ค่ะ
อ่าแม่ก็จะหาวิธีว่าถ้าเกิดส่งไปทำงานกรุงเทพหรือไปเรียนกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาได้
อ่า
แกก็เลยหาส่งไปไกลๆที่กลับมาไม่ได้อ่าตอนนั้นคุณแม่ก็ค่อนข้างจะคิดไกลตอนนั้น
อืม มาไกลออสเตรเลียเลย
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้อยากมาถามว่าเราอยากมาไหมเราไม่ได้อยากมาเพราะว่าตอนนั้นเรากำลังติดเพื่อน
อืม
กำลังมีความสุข happy ใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบอยู่กับเพื่อนๆกินเหล้าเมาเฮฮาปาร์ตี้กันไป
อ่า ค่ะ
แต่ด้วยความที่แม่เขาเป็นห่วงเขาก็เลยหาวิธีส่งไปให้อยู่ไกลๆพอมาปุ๊บเราก็พอพอมาปีนั้นจะรู้สึกว่าตั้งแต่ปีเก้าห้านะครับ
อ่า
ก็เกือบยี่สิบปีแล้วไล่มา
ยี่สิบปี
เกือบเกือบครับผม
มาตั้งแต่ตอนแรกก็คือมาเริ่มเป็นนักเรียน ที่นี่
มามาเริ่มเป็นนักเรียนก็เริ่มลงเรียนภาษาก็เราไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับก็งูปลาปลาไปกับเขาอ่า
เรียนภาษา อ่า อ่า
แต่ด้วยความที่ว่าเรามีนิสัยเกเรเป็นทุนเดิม <laughs> อันนี้ไม่ดีนะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์อันอันนี้อย่าเอาอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าอยู่เมืองไทยเราก็ติดพวกเหล้าบุหรี่
อ่าอ่า
อ่าดื่มเหล้าบุหรี่ทุกอย่างที่ไม่ดีเราเราลุยมาทุกรูปแบบอ่า
typical bad boy
อ่า พอมาอยู่ที่นี่เราก็ไม่ได้ทิ้งนิสัยเดิมก็เราก็ยังสูบบุหรี่สูบหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อ้าว
เพราะว่าอยู่เมืองไทยติดการพนันด้วยอ่าแต่ที่นี่ที่นี่การพนันไม่ผิดกฎหมายมันก็เลยทำให้
ค่ะ อื มส่งเสริมเรา
แล้วที่สำคัญ อ่า และที่สำคัญคือไม่มีใครคอยห้ามเราไม่มีคืออิสระมาก
อ่า อืม
หาเงินมาได้ไหนก็เล่นตู้เล่นคาสิโนแทงม้าอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
ยิ่งเล่นยิ่งเสียเงินยิ่งเครียดยิ่งสูบบุหรี่หนักเข้าไปอีกสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเที่ยวเอาทุกรูปแบบอะไรที่ไม่ดีคือจากเมืองไทยส่งมาอยู่ที่นี่ใช่ว่าจะดี
แล้ว อ่ะ อ่าฮะ
อยู่เมืองไทยไม่ติดต่อทางบ้านสี่ปี
ไม่เลยติดต่อเอาแล้วทางบ้านเขาไม่งงหรอว่ามาทำอะไรที่นี่มาเกิดอะไรขึ้นกับลูกฉัน
ไม่ติดต่อ ใช่ใช่ตอนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีเทคโนโลยีพวกนี้ติดต่อกันทีก็โทรศัพท์หรือว่าส่งจดหมาย
อ่า ค่ะ
ทีนี้ พ มาปุ๊บเราด้วยความเหตุผลที่ไม่ติดต่อเพราะว่ากลัวทางบ้านจะขอเงินตอนนั้นเราไม่มีเงิน
อ่า
คือไม่ใช่ว่าทำงานไม่ได้นะคือได้ทำงานมีเงินแต่เล่นการพนันติดการพนันเยี่ยวหมด
แล้ว
หาได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับ อันนี้นี่คือสาเหตุหลักที่อยากจะมาพูดในในวันนี้นะคืออยากให้อยากให้น้องๆดูเป็นตัวอย่างไว้
ค่ะ อืม
ในสิ่งที่ไม่ดีอ่าดูแล้วก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างที่เดินมาแล้วประสบการณ์ที่มันไม่ดีเราเอามาสอนเราไม่อยากให้เดินตามจะได้ไม่เสียเวลาอ่าคืออย่างพี่เนี่ยพี่ถือว่าพี่มาหลงทางเสียเวลาอยู่เกือบสิบปี
อืม
ติดการพนันติดเหล้าบุหรี่เล่นตู้
อ่า
poker machine แทงม้าแทงหวยการพนันทุกรูปแบบของประเทศนี้พี่เล่นหมดทุกอย่าง เล่นทุกรูปแบบที่ที่เป็นการพนันที่นี่มันจะมี ที เอ บี ที่แทงได้ง่ายสนุกเกอร์ฟุตบอลเทนนิสทุกอย่างแทงหมดครับเล่นหมดทุกอย่าง
เอาหมดใช่ไหม แล้วมันเริ่มจากตอนไหนที่ P'John เริ่มแบบว่าคิดได้ว่า เราเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นชีวิตเราพังแน่ๆ
ก็มาตั้งแต่อายุสิบแปดจนอายุเกือบสามสิบถึงจะเริ่ม
เกือบสามสิบ
ถึงจะเริ่มคิดได้ถึงจะเริ่มคิดได้
คิดได้ได้ยังไง
ก็ มันก็มาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราเล่นมา อย่างปีหนึ่งเราทำงานเราหาเงินได้เยอะนะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ที่เป็นเชฟก็
เป็นเชฟ
อ่าเป็นเชฟก็ทำงานสองจ็อบสามจ็อบ
ค่ะ
อ่าทำร้านฝรั่งด้วยร้านไทยด้วยก็ได้อาทิตย์หนึ่งก็พันกว่า ทีนี้อ่าเราก็เริ่มตอนนั้นก็เริ่มมีแฟนด้วย
แฟนด้วยอ่า
อันนี้คือจุดจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือแฟนเขาเล่นการพนันเขาจะขอร้องเขาอยากขอร้องให้เราเลิกเล่นการพนันเพื่อจะได้มีอนาคตเพราะตอนนั้นเราก็เป็นลูกจ้างเขาอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราอยากเป็นเจ้าของร้านเราต้องเลิกเล่นการพนัน
อืม
แล้วก็พอดีจังหวะมีโอกาสได้กลับเมืองไทยไปบวชให้แม่ มาก็ไปบวช
คือกลับเมืองไทยไปบวช ค่ะ
ไปบวชให้แม่แม่เพราะแม่อยากให้ให้ให้บวชให้เพราะมีเป็นลูกชายคนเดียวนะ
ค่ะ
อ่าเป็นลูกชายคนเดียวแม่เขาก็อยากให้บวชให้เขาก็อ่าขอร้องให้บวชแล้วก็ อ่าเป็นช่วงเราไปรอวีซ่าด้วยก็
อืม
ก็เลยไปบวชให้สิบห้าวัน แล้วเราก็ได้ข้อคิดจากการบวชแล้วก็กลับมาก็มาคุยกับแฟนเพราะแฟนก็อยากเปิดร้านอาหาร
ค่ะ
อ่าก็เลยเริ่มคิดกันว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือ เราจะต้องเลิกการพนันให้ได้
โอเคอย่างแรก ถ้าอยากจะเปิดร้านต้องเลิกการพนันให้ได้
ก็มันก็ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าเรามองว่าถ้าเกิดเราจะเปิดเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจถ้าเกิดเราเลิกการพนันไม่ได้เราไม่มีเงินเก็บอย่างแน่นอนทำธุรกิจไม่ได้แน่นอนเรามองแล้วอ่าเราก็เริ่มคิดได้ว่าเราเริ่มโตแล้วทีนี้เราก็เลยมองว่าเออถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนคือเลิกการพนัน
อ่า ค่ะ ค่ะ โอเคเลิกการพนันละ
อ่า รู้ไหมครับวิธีเลิกการพนันของของของ P'John เนี่ย ไม่ยากง่ายๆเลยอ่า
อ่ะว่ามาเลย
ตั้งใจตั้งใจให้แน่วแน่อ่า
อือฮึ
เราวางแผนไว้แล้วเออเราจะเปิดร้านอาหารของเราเอง
โอเค
เราอยากจะเลิกการพนันเราตั้งใจแน่วแน่หยิบธูปขึ้นมาสามดอก จุดธูปสาบานต่อหน้าพระอ่า
เออมุ่งมั่น
อ่า ว่าใน ในชีวิตนี้จะไม่แตะต้องการพนันอีกแล้ว
อื มโอเค
และก็ตั้งตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันเนี้ยเกือบเกือบสิบกว่าปีแล้ว
ไม่
ไม่เคยไม่เคยแตะไม่เคยแตะแม้แต่ครั้งเดียว
สุดยอด
ไม่เคยไม่เคยสนใจไม่เคยหันกลับไปมองไม่เคยแม้แต่จะขนาดหลานที่จะถูกหวย
อืม
สองล้านเหรียญเนี่ยนี่ยังเฉยๆ
สองล้านเหรียญ
สองล้านเหรียญนะ
อ่ะไม่สนใจ
อ่า ไม่สนใจ
ถือว่าเป็นการพนัน
เรารู้ว่าเราผ่านมาหมดแล้วอ่าดวงเรามันไม่ใช่ว่าทางนี้อ่าดวงเราจะต้องทำงานหนักอ่า
อืม ค่ะ อ่า จะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นมันไม่ได้อยู่ที่ดวงไม่ได้อยู่ที่โชคอย่างเดียวมันอยู่ที่เรา
ความตั้งใจอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ความตั้งใจอ่าอย่างอย่างเช่นอ่าการเลิกบุหรี่ก็เหมือนกันเลิกบุหรี่เนี่ยเมื่อก่อนพี่สูบอย่างที่บอกว่าเวลายิ่งเสียเนี่ยยิ่งยิ่งสูบหนัก
ตั้งใจ อืม
เครียดมากสูบวันละสองซองก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วสุขภาพแย่คือยิ่งดูดเงินก็เสียบุหรี่ก็แพง
อืม อ่า
อ่าก็เลยบอกว่าเอางี้ ก็คุยกันกับเพื่อนว่าเดี๋ยวคุณจะจะเลิกจะเลิกบุหรี่มันก็บอกว่าเออมันก็จะเลิกเหมือนกันแข่งกันอ่า
อ่า อ่า แข่งกันเลิกบุหรี่
อ่า แข่งกันเอาบุหรี่มาซื้อมาซองหนึ่งเหลือครึ่งซองก็มาวางปึ๊บใส่บนโต๊ะทิ้งลงถังขยะปึ๊บอ่าแค่นั้นเองตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ก็ไม่เคยสูบบุหรี่ก็สิบกว่าปีแล้วแต่ไอ้ไอ้เพื่อนคนเนี้ยที่มันเลิกพร้อมกันอ่ะมันไปหาหมอ
อ่า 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 ค่ะ อ่า
ให้ไอ้ไอ้ให้แปะไอ้นิโคตินไอ้พวกอะไรกินทุกอย่างไปหาหมอทุกอาทิตย์หาวิธีเลิกให้หมอช่วยเลิกผลสุดท้ายเลิกไม่ได้
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อืม อ่า อ่า
อ่า เพราะว่าพี่มองว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงแต่เราตั้งใจจริง
ค่ะ
อ่าง่ายนิดเดียว
ถ้าเราอืม
ถ้าเกิดเราจะทำอะไรแล้วเราตั้งขอตั้งใจจริงแค่นั้นทำได้
ตั้งใจแล้วต้องพยายามชนะใจตัวเอง
ใช่
ถ้าสมมติเรารู้สึกแบบอยากสูบขึ้นมาแล้วต้องทำยังไง
คือไม่ต้องไปสนใจเลยคือหากิจกรรมหากิจกรรมอย่างอื่นทำที่มันจะสามารถลืมได้ใหม่ๆมันอาจจะทรมานครับอ่าใหม่ๆอาจจะทรมาน
ไม่ต้องสนใจ อ่า ค่ะ
อ่าอ่าอย่างพอจะเลิกสูบบุหรี่นะพี่ก็ไปฝึกตีกอล์ฟอ่าก็ไปฝึกแทงสนุกเออก็ไปฝึกไปเล่นตกปลานะอ่าหากิจกรรมทำอ่า
เออ ออกกำลังกายแทนหาอะไรทำเองให้เราไม่คิด
อ่า อ่าทำให้เราไม่หมดมุ่น
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราเลิกได้สำคัญอยู่ที่ใจทุกอย่างอยู่ที่ใจ